นั่นแหละนั่นแหละ ก็คุยกันสนุกสนาน เป็นความรู้โบราณ
เอาไอ้กิ๊บมึงคุยอะไรกันอยู่
เป็นความรู้แบบเกิดโบราณเล็กๆน้อยๆ
เพราะว่าแม่เป็นคนโบราณก็เลยต้องอธิบายแบบ
ใช่ ใช่เพราะเกิดมาสมัยโบราณมากเลยอ่ะ ถ้านับย้อนไปก็โอ้63 ปีแล้วอยู่เนี่ย
ตอนนั้นถนนเป็นยังไง63 ปีบางซอยแถวๆเนี้ย
แถวๆนี้ไม่เคยมา แต่ว่า
<laughs> เคยไปแถวนั้นอย่างตรงดินแดงแล้วกันเพราะเราเกิดที่ดินแดงผมอยู่ที่ดินแดงตอนเด็ก
อย่างชาลีตอนนั้นช่วงเกิดเขาเรียกรัชดาภิเษกแล้ว
ตอนนั้นมาเป็นรัชดาแล้ว
แม่มาอยู่ตรงนั้นมันคือเริ่มเจริญแล้ว แต่เคยว่าสมัยอ่ะถ้านับไปตอนอายุ10 ขวบ ถ้าย้อนไปก็53 ปีก่อนนะ เคยไปดินแดงนี่มันเป็นดินแดงจริงๆอืม
อืม คืออะไรเป็นดินแดงๆเลยเหรอ
อืมอืม
เขาเลยเรียกว่าถนนดินแดง
ใช่
อ๋อถ้าแถวคูบอลเนี่ยผมได้ยินว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นคลองทั้งหมดณบ้านที่เราอยู่เนี่ยก็เป็น
มันเป็น
เขา
คลอง
คูน้ำสองข้าง
เป็นคูน้ำเลย
เป็นคูน้ำสองข้างเลย
แล้วก็ทำอะไรนะทำนาข้าว
ใช่ครับ
ใช่
แถวนี้มีทั้งนาข้าวยังเป็นทุ่งนากัน
อืม
มีนาข้าวเยอะ
หลายจุดแล้วก็คือเหมือนเขาก็แบ่งที่ดินของตัวเองอ่ะเอาดินมาทำเป็นถนนก็เลยเป็นเส้นที่ว่าเข้าถึงกันแต่ละจุดแต่ละจุดไป
อืม
เนี่ยมีคนอยู่ดินแดงเป็นป่าใช่แถวนี้เลยไหนแม่มีชายเย็นอยู่ในนี้ด้วยเหรอเนี่ย
อืม สวัสดีค่ะ
คุณตาแป๋วอย่าลืมแม่ต้องไปรับคุณตาแป๋ว
คุณชาเย็นคุณตาแป๋ว
คุณตาแป๋วน่ะต้องไปรับด้วยนะคุณตาแป๋วอ่ะ
อืม ไปรับไปรับ
สมัยก่อนเป็นป่าแล้วมี plan จะทำอะไรไหมนอกจากสบู่เนี่ยเหลือเวลาอีก10 นาทีเราคุยเล่นกัน
แชมพูแชมพูตอนนี้แชมพูกำลังจะมาแล้วค่ะ
แชมพูกำลังจะมาแล้ว อีกนานแค่ไหนถึงจะมีแชมพู
ไม่น่าเกิน15 วัน
จริงไหมเนี่ย
จริง
ยอดซุ่มทำ
คือคนที่ซื้อของขลังไปต้องเตรียมมาซื้อแชมพูอีกแล้วเหรอเนี่ย
จริง โอ้ราคาแบบไม่สูงเคาะราคามาแล้วแบบน่าทุกคนซื้อได้ อืม
เดี๋ยวจะมีแชมพูมา พี่เบลบอกเหนื่อยกูอีกแล้ว แชมพูมาอีกประมาณกี่วันมาเอาแบบ ประมาณไม่เกินเดือนใช่ไหม
ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน
มีแชมพูที่แม่จะทำออกมา มันมีประโยชน์อย่างไรบ้าง
หนึ่ง มีถ่าน charcoal ถ่าน charcoal ผสมในน้ำมันมะพร้าวแล้วก็ผสมกับ ดอกอัญชัน
อืม
ทุกอย่างคือดีกับเส้นผม
อืม
ใช้แล้วก็ ดีอะนะ
อ่า
แต่สรรพคุณไว้ไปคุยกันตอนที่แบบ
รอทำเสร็จมาก่อนแล้วกัน
ไลฟ์อ่ะ อืม
รออันนี้เราก็ไลฟ์อยู่
ในช่องแม่ในช่องแม่
ในช่องแม่
อืม ใช่ใช่
แม่ไลฟ์ล่าสุดไปเมื่อไหร่วันไหน
เมื่อวานนี้เอง
เมื่อวานไลฟ์เป็นไงบ้าง
ดี
ทำอะไรไปบ้างอ่ะ
ก็คุยกันบอกว่ากับมีเงินกำไรจากสบู่บ้างพอสมควรไม่เยอะ
อืมอืม
ก็จะแบ่งไปทำบุญ
อืม
ซึ่งแบบว่าเลือกไว้แล้วว่าจะให้ทุนการศึกษาเด็ก
อืมอืมอืม
แต่ต้องไปที่นู่นนะวัดแถวแถว เยาวราชอ่ะอืม
อ่า ไงต่อไงต่อ เอา คำอะไรของป้าแก่วะ เอ้า ไม่ใช่ก็ไปวัดแถวนั้นจริง
จริงจริง
แล้วไงต่อ
ก็ไปให้ทุนการศึกษาเด็กเพราะว่าเคยบอกไว้แล้ว
อะไรเนี่ย
แต่ว่าคือแม่ชอบแบบว่า เวลานึกอยากจะทำบุญ แบบจากรายได้ที่ตัวเองมีใช่ไหมส่วนมากจะชอบไปทำที่โรงพยาบาลไปทำที่มูลนิธิเด็กอ่อนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อืม
ก็ดีก็คือ
อันนี้ไปเป็นประจำเป็นประจำ
ก็คือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าก็คือต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่
สนับสนุนช่วยซื้อ
อืม ก็คือว่า
อืม
เงินเนี่ยแม่ก็จะเอาไปใช้ซื้อของแล้วก็ไปใช้ทำบุญแบ่งปันเท่าที่ทำได้
อืม
ไม่น่าเชื่อนะครับมีมุมที่น่ารักน่ารักอยู่นะครับเนี่ยคุณวราพรเนี่ยนะครับผม
อืม แล้วก็เมื่อวานก็บอกน้องๆเขาบอกว่าเออจะเอาบุญเอาเงินไปให้เด็กที่เขากำลังจะแบบว่า ผ่าตัดในโรงพยาบาลของรัฐบาลใช่ไหม
อืม
ถึงเขาจะผ่าใช้30 บาทอะไรก็แล้วแต่แต่ว่านอกเหนือเนี่ยมันต้องมีค่าอะไรนะ ค่าที่จะแบบออกไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อของกินของบำรุงบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็จะไปแบ่งให้เขาใช่ใช่
อืม อื
อืม
ม น่ารักจริงๆเลยนะครับเนี่ย
อืม
โอ้โหเวลาไวมากนะครับอีก5นาทีนี่เราก็ต้อง แยกย้ายกันแล้ววันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับที่อาจจะไม่ได้ร้องเพลงเต็มเหนียวเนื่องจากว่าผมว่าทีมงานเราเนี่ยต้องไปซ้อมร้องเพลงให้มากกว่านี้ พวกคุณเนี่ยต้องไปซ้อมร้องเพลงให้มากกว่านี้ผมจะได้ มีอะไรทำในไลฟ์หน่อย
เดี๋ยวผมร้องให้ฟัง
ไม่เอา เดี๋ยวกูร้องเองเดี๋ยวกูฝึกร้องเอง
ถ้าทุกคนต้องร้องเพลงให้เป็นเลยเนาะ
ใช่
บอกว่าโอ้ยเชิญคนนี้มาคนนี้มาร้องเลยน่า
แม่คนแรกเลยแม่คนแรกเลย อ่ะขอสักท่อนหนึ่งเพลง
ร้องเป็นแต่เพลงความรักอะ
อ่ะร้องมาเลย
แล้วใครจะฟังไหมอะ
มี FC รอฟังอยู่28คนมาพร้อม
บอดี้สแลมเหรอ
ไม่ใช่
ความรักต้องพังไม่ใช่คนละเพลงแม่ของแม่ความรักเลย ของใคร
ก็นี่ไงจะบอกว่าพอร้องขึ้นมาแล้วคุณจะฟังไหมมันเป็นเพลงโบราณเนี่ย
ฟังเนี่ย ผมตั้งใจฟังอยู่เลย มา
อ่ะลองลงเสียงสดๆดูนะ ความเอ่
โบราณจริงเว้ย
ย จะร้องจบไหมเนี่ย
อ่ะต่อ อ่ะ มา
เมื่อกี้ปรับอ่ะความ รัก เริ่มสมัคร แต่จะร้องไม่จบ
หน้าผมผิดอะไรหน้าผมผิดอะไรไม่ได้กดดันก็อยากฟังอยู่
อืม
อ้าวต่อแม่เลยอ่ะไม้สองตัวจะได้ไม่เครียดอ่ะ ต่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอฟังอยู่อ่ะรอต่อ
เริ่มสมัคร โอ้ไม่ได้
ใจเย็นๆก็เอาลองร้องไปเลย อ่ะ
ก็เห็นนะ
อ่ะปิดหน้าอ่ะแล้ว
พี่ซันยังกำไม่หยุด
เอาเริ่มใหม่แม่มา นี่ออกรายการอยู่นี่
นี่ขำขำชาลีแกล้งแม่นะ
ไม่ได้แกล้งอะไรเลยผมนั่งนิ่งๆแล้วเนี่ยอะตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ
อืม
The Well อะ
เดี๋ยวแวว แล้วก็เริ่มสมัคร ร้องไม่ได้
แม่ พิธีกรเราเครียดนะสมมุติเราไปรายการแล้วร้องไม่ได้เงี้ยไม่ได้นะแม่ ต่อเลย
เดี๋ยวเอาเพลงเข้ามาเล่นไม่ได้ไม่ได้ร้องไม่ได้ก็คือไม่ได้
อ่ะงั้นเอาเพลงอื่น
เพลงอะไร
ขำอะไรกันเนี่ย
อ่ะเป็ดอาบน้ำในคลองปลากระต้องในมอง
ไม่เอา
โอ้โห
เพราะในคลองมีหอยปูปลา
ไม่เอาเพลงความรักกันลองดิ
หนักกว่าเพลงความรัก
อ่ะความรักใหม่
อ่ะเริ่มดูดิ ก็อ่ะร้องไม่ได้จริง
โอ้แล้วต้องบอกใครอย่าไปโยงนะแม่ผมไม่ได้ตั้งใจโยงใดๆไปทั้งสิ้น อ่ะมีเพลงอะไรไหม
ๆไม่มีละ
อ่ะไม่มีแล้ว
อืม
เก็บไว้ร้องในไลฟ์ตอนที่ร้องคนเดียวจะได้แบบว่า
เออ
จะได้แบบสุขสันต์สุขสันต์
อืม
ก็เน้นๆ <laughs> เขาบอกว่าแม่ขอแสงสุดท้ายหน่อย
แต่สุดท้ายเดี๋ยวไปฝึกก่อน
แม่ร้องปุ๊บสุดท้ายแสงสุดท้ายของชีวิต ความสุขก็สนุกดีวันนี้ก็ขอบคุณแม่มากที่มานั่งคุยกันก็ระหว่างจบนี่นะก็จบ
อืม
4 ทุ่มพอดีก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปพักผ่อนนู่นนี่ก็ระหว่างที่ผ่านมาก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งนู่นนี่แต่ก่อนนี่ป้าเขาไลฟ์คนชอบไล่ป้าไปเดี๋ยวนี้ไม่มีคนไล่นั่งนานๆสนุก happy happy เนาะ
อืม อืม
เห็นเนี่ยอะไรนะ
ฮะ
<laughs> ล่าสุดใครไปแชร์ให้แม่ดูอะไรนะ ลุงที่อะไรนะ
อ๋อ
ว่าเราโอ้เราสบายสบายบอกเพื่อนๆอย่าไปเครียด
ใช่ ลุงลุงไม่ไม่
แม่ บอก เอา เอาดีๆ เอาบอกตามมาตามอะไร
อ่ะลุงลุงลุงก็อายุเท่าๆน่าจะไม่เท่ากับแม่ใช่ไหม คนรุ่นเดียวกันน่ะใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ ก็คือ
พูดอะไรนะพูดจาแบบดีๆเพราะๆว่างๆก็ ถ้ารู้จักกันจะชวนไปทำบุญ
โอ้เขาไม่ไปกับแม่หรอกแต่ว่าก็คือว่าสำหรับแน็กอะผมมองผมเฉยๆมากทุกอย่างเพราะว่าคือประเด็นมีคนไปส่งให้แม่ก็คือสบายๆแม่ผมสบายๆอยู่แล้วผมก็รู้สึกว่าจริงๆเราอายุเยอะกันแล้วก็รุ่นเยอะก็คือเราต่างใช้ชีวิตให้มีความสุข
เออ อืม อืม เหรอ เยอะละ น่าจะไม่เออ อืม
ก็ได้แล้ว นั่นแหละไม่มีอะไรตลก
ไม่มีอะไรสบาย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 อืม
ใช่ใช่ <laughs> ก็ขอบคุณแม่มากที่มานั่งทอล์กกัน มีเรื่องอะไรแม่ก็ไปเล่าในไลฟ์ของแม่ สนุกสนุกเรื่องสบู่เอ้ยฝนตก
อืม
ฝนตกฝนตกฝนตกหนักมากๆเลย
เออเจ็บเมื่อกี้
พี่กาต้องไปเก็บสติกเกอร์เจ็ตสกีก่อน
อืมถ้าแบบร้องเพลงง่ายๆก็แบบไม่น่า ก็บอกบ้านเรา แสนสุขใจถึงจะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา จริงไหม อืม
ไม่กำลังดูอยู่เครื่องชาร์จแบตสีส้มที่ไหนนะ
อืม บอกว่า
อ๋อเครื่องชาร์จแบตรถยนต์อยู่ตรงไหนนะพี่
อยู่ตรงไอ้นั่นน่ะตู้คอนเทนเนอร์
อ๋อ
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปวิ่งดูกันฝนตกเราไปเก็บของ
ได้ ได้ได้
มา วันนี้ก็
สี่ทุ่ม
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในไลฟ์ในไม่กี่วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาขายของมาช่วยขายของมาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเรามาขายของกัน
มามามา เอาสบู่มาปักตะกร้าด้วยเนาะ
เดี๋ยวเอาสบู่แม่มาปักตะกร้าด้วยแล้วก็รอแชมพูเลยถ้าเสร็จก็ไว้มาปักตะกร้าขายกัน
ได้เลยได้เลย
วันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มากขอบคุณทีมงานทุกคนเนี่ยกำลังเห็นพี่ก้าวิ่งกันใหญ่เลยเก็บของ
อืม
ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ที่มาร่วมสนุกกันก็คือว่าเรา
อืม
จะพยายามเน้นทำบ่อยๆทำบ่อยๆให้ได้จะทำบ่อยๆทำบ่อยๆจะ ได้มาร่วมสนุกซื้อของในราคาไม่แพงกันเท่าที่เราทำไหวนะแต่มันจะได้อยู่นานๆกันนะ
อืม
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับวันนี้ขอให้มีความสุขนอนหลับฝันดีนะฝนตกขับรถกลับบ้านกันอย่างดีๆปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าวันไหนนะครับพี่ซัน
อืม
วันที่10
วันที่10วันที่10เจอกันก็จะพยายามทำให้สนุกเดี๋ยวผมคิดธีมด้วยวันนั้นทำอาหารแล้วสรุปเราเป็นธีมอะไรดี
ทีมเอา ไอรอนแมน
แล้วแมนยากพี่ เอาเดี๋ยวดูว่าเป็นถ้าเป็นจีนทันก็ได้
เอาเท่าที่มีอ่ะ อ่าลองดูลองดู
ลองแต่งเป็นแบบจีนเต็มๆดูกันหรือว่าถ้าเป็นแนว สนุกสนุกเดี๋ยวลองหาวิธีแต่งดูมีเวลา1วันให้เตรียมตัวโคตรเยอะเลยเวลา
อ๋อหนึ่งวันเองเหรอ
1วันเพราะว่าวันนี้วันที่8แล้วพรุ่งนี้9 แล้วก็
โอ้ยแป๊บเดียวนะ
อีกวัน10แล้ว
วันก็10ละ
โอเคเจอกันวันนี้ขอบคุณทุกคนมากฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวเรามาคุยกันเดี๋ยวผมก็ไปแวะห้องนู้นห้องนี้เจอกันขอบคุณครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ